ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับที่ช่อง Zansai Channel นะครับ <coughs> เสียงอาจจะช็อตนิดนึงนะครับ เพราะว่า <coughs> คือแบบว่า โปรแกรมมัน แล้วก็ไมค์ผมด้วยแหละ ไมค์ผมมันแก่แล้วนะครับ ก็เข้าใจด้วย โอเคผม <coughs> เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนไมค์ใหม่ วันนี้นะครับอยู่ในเกม JR FNAF Fan Game นะครับเหมือนเดิมเลย <coughs> ซึ่งผมไปดูวิธีการเล่นมาละ ก็คือวิธีการเล่นเนี่ย เราต้องหาตัวที่ เขาเรียกว่าอะไรหันอะตัวที่แบบโดนสิง โดนผีนะครับ ผีสิงนะครับเนาะ ซึ่ง น่าจะง่ายอยู่แหละ ก็คือเราต้องดูกล้องนะครับ ว่าตัวไหนแปลกประหลาดคือกล้องไหนแบบ คือแบบถ้าเราเห็นไอ้ตัวนั้นอยู่ในกล้องอ่ะ แล้วกล้องมันแปลกประหลาดแสดงว่าตัวนั้นเป็นผีสิงนะครับ โอเค ก็คือมีผีมาสิงมันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยในเกม เหมือนเดิมครับ <coughs> มาละ มาละ <coughs> โอเค มาถึงแล้วนะครับ เราต้องหาผีนะครับ วิธีหาผีก็คือเราต้องดู จากกล้องนะครับ ว่าตัวไหนมัน นี่นะครับ เปิดกล้องเนาะ episode ก่อนนะครับ EP ก่อนผมไม่ได้เปิดกล้องนะครับเนาะ ผีน่าจะเริ่ม นี่นะครับ มันก็จะบอกว่า the ghost has enter and animatronic ก็คือมันเข้าไปสิงอยู่ในผีแล้วนะครับ ซึ่งเรา ก็ต้องหานะครับ มันต้องดูกล้องนะครับ ก็คือกล้องมันไหนแปลกประหลาดกด WASD ได้ลืมไป ห้องนี้ไม่มีผีนะครับ ห้องนี้ มีฟ็อกซี่นะครับ มีฟ็อกซี่ ห้องนี้มีตัวอะไรไหม ห้องนี้ไม่มีตัวอะไรนะครับ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ จากด้านนอก อันนี้ฟ็อกซี่ เพราะว่ามีหมอลำนะครับ เดี๋ยวหนึ่งอันนี้เฟดดี้ใช่ปะ อันนี้เฟดดี้ ไม่น่ามีอะไร กล้องนี้ มีฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่เป็นไหม เรื่องนั้นผม ผมดูอันนี้ก่อน โอเค ยังไม่มีตัวไหน นะครับที่ เขาเรียกอะไรพังเยอะเราต้องเรียกมาซ่อมด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันพังนะครับเดี๋ยวหุ่นเราพังผมไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงเหมือนกัน ชิกะ นะครับตัวนี้ชิกะ เนี่ยกล้องมันจะกระพริบนะครับ นี่นะครับกระพริบแรงมากแสดงว่าบอนนี่เป็นนะครับก็คือนี่แหละ หาความแตกต่างในกล้องนะครับคือการกระพริบของกล้องโอเคผมจะลองดูบอนนี่นะบอนนี่เป็นหรือเปล่ามาดูกัน ใช่ด้วยนะครับหนึ่งแล้ว เราต้องหา2ตัวนะครับคืนแรกคืนที่2ก็จะทวีคูณไปเรื่อยๆเนาะ ไม่ใช่ทวีคูณหรอกก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมรอผีสิงก่อนนะครับมันจะขึ้นด้านบน โอเค เกม FNAF รูปแบบใหม่ผมไม่เคยเล่นอ่ะ FNAF รูปแบบเนี้ย ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ โอเค เดี๋ยวรอผีสิงแล้ว บอลลูนบอยไม่ใช่ถ้าบอลลูนบอยเป็นมันจะมี glitch ตรงนี้นะครับตรงเลขมัน ฉะนั้นมันไม่เป็น เดี๋ยว อุ้ย ทำไมเมื่อกี้มันกระพริบแรงจังอะ ปิดเพลงได้ไหมปิดตรงไหน รู้สึกว่าเสียงดังมาก เสียงไงเนี่ย อ่าฮะอันนี้มีชิกะ มีเฟส ห้องนี้มีตัวเป็นหนึ่งตัว <coughs> โอเคบอนนี่เป็นน่าจะเป็นบอนนี่นะครับเพราะว่าไฟกระพริบหนักมาก สำหรับบอนนี่นะครับ ลองดู ไม่ใช่ก็ตาย ผ่านแล้วง่ายมากโอเคผมไปดูวิธีการเล่นมาแล้วง่ายมากนะครับ complete โอเคมา อ่าฮะ อ่าฮะ Paul Bear is waiting for you รอใครรอตูใช่ไหม โอเค ทำไมมันมีสีแดงมากขึ้นโอเคมา continue กันเลย Tuesday Who is Paul Bear ไม่รู้สิ วันอังคารนะครับ พรุ่งนี้ก็วันพุธแล้ว แต่พรุ่งเนี้ยของจริงนะครับ วันเสาร์ มันอาจจะแหลกนิดนึงนะ เพราะว่าคอมผมกากมาก คืออัดอะมันแหลก แต่ว่าเล่นอะมันก็แหลกเหมือนกันนิดนึงนะ โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ เอาตรงนี้ I was unlike everything I has ever seen for the activities of chart. มันบอกว่าผีที่อยู่ในโลกความจริง แล้วทำไมนายไม่ทำด้วยตัวของตัวเอง หมายความว่าแบบเรากำลังบ่นให้มันฟังเหรอ จุดจุดจุด จุดจุด จุดจุดจุด ก็ได้อะฮะ A ghost a fate ghost a fate of a ghost โอเค เดี๋ยวเราเริ่มในสองกันแล้วกัน เพราะว่าคุยกับมันไม่รู้เรื่องแล้วครับ โอเค ไปเลย โอเค มา ไหนสองน่าจะง่ายนะ ตรงที่มันมีเสียงเพลงนะครับ แสดงว่ามี marionette puppet อยู่นะครับ ปิด มันปิดเสียงเพลงไม่ได้หรอ อยากปิดเพลงอ่ะ ผีสิงเหรอ spacebar กด shift มาริโอเน็ตอยู่ห้องนี้ ซึ่งกระพริบน้อย จริงไม่ต้องเรียกหุ่นมาซ่อมก็ได้นะจริงอ่ะ ก็แค่ดูว่าตัวไหนเป็น ตัวไหนไม่เป็นแค่นั้นเอง ตัวนี้นะครับ ฟ็อกซี่ มาริโอเน็ตอยู่ อันนี้ห้องเราใช่ปะ Security Room กระพริบแรงจัง เป็นอะไร ฮะ ฟ็อกซี่เป็นเหรอ มีรอยนิ้วมือด้วย น่าจะใช่แล้วแหละ ฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่เป็น ไม่ใช่ เข้าผิด ฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่เป็น ไม่ใช่เหรอ ตัวอะไรอ่ะ เรียกมาซ่อมเลย ไม่ใช่ฟ็อกซี่ครับ เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นเฟรดดี้หรือเปล่าที่ผมเห็นเมื่อกี้นี้ โอเค ไปซ่อมก่อน โอเค ทิ้งขยะแล้วก็เอาอันนี้มา โอเค เรียบร้อย มา ฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่ มันเนียวเน็ตไม่น่าใช่นะ มีรอยนิ้วมือด้วย ทำไมรอบนี้ยากจังอ่ะ พระเผ็ด พระเผ็ดไม่น่าใช่นะ น่าจะเฟรดดี้นะ เพราะผมไม่เห็นเฟรดดี้เลย ว่าน่าจะเฟรดดี้ ต้องลอง ใช่ด้วย โห ตัวแรกของผม ผีมายัง เดี๋ยวเราเรียก โห มันแบบอันเนี้ย ชิกะเลย ชิกะ ชิกะเลย ตัวนี้ชิกะ เฮ้ย เรียกเฟรดดี้มา เราจะตายแล้วอ่ะ เราจะตายแล้ว คืนสองเอง ขอใหม่นะ รอบหน้า โอ้ย แพ้ละ โอเค ชิกะหัน โอเค เอารอบหน้า โอเค เรา retry ใคร ไม่ใช่ฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่เพิ่งมา โห อะไรมึงเต็มเลย เฟดดี้เหรอ เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเฟดดี้ ชึบ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เฟดดี้เพราะฉะนั้น มาริโอเนตน่าจะไม่ใช่เหมือนกัน ขี่ไม่มี ไม่มี ห้องนี้ก็ไม่มี มีบอนนี่ บอนนี่นี่เป็นบ่อยมาก โอเค โอเค เรียบร้อย บอนนี่ไหม ลองบอนนี่ เพราะบอนนี่นี่เป็นหลายรอบมาก ครับ spacebar ไม่ใช่ครับ คอมา ใครอ่ะ เห็นรอยนิ้วมือนะแต่ไม่รู้ว่าของตัวอะไร ของอันนี้บอกฟ็อกซี่ เป็นไปได้ บอนนี่ไม่ใช่ น่าจะฟ็อกซี่ลองฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่ ใช่ด้วยโอเคกดคอมา ฮะ เฟดดี้ ผียังไม่สิงเลยใจเย็น ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ เราต้องรีบละ ทำไมคือสอนหลานยากจัง นี่ไงมาริโอเน็ตพับเพจเป็น มาริโอเน็ต มาขออีกรอบนึง ฟ็อกซี่ก็ไม่น่าใช่นะ พับเผ็ดไหม เพลงขึ้นบ่อยเกิน เกี่ยวไหม เคชิกะไม่ใช่ โอเค มาลองพับเผ็ดดู เนี่ยพับเผ็ดก็ไม่ใช่ ตัวอะไรอ่ะ ฟ็อกซี่ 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 ไม่ใช่ฟ็อกซี่ ตัวหาเลยวะ มันเหลือ4 3ตัว เหลือ2ตัว ก็คือ บอนนี่และเฟรดดี้ ฮะ บอนนี่เป็นเหรอ ไม่รู้นะเนี่ย บอนนี่วอสฮัน ขออีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายละ มันไม่ได้ยากนะ แต่ว่า ต้องประคองไง มารอบสุดท้ายจริงๆละ รอบนี้ต้องผ่าน โอเค20 นาทีแล้วเหรอวะ โอเคมา โอ้ย เฟรดดี้ยืนหน้ากล้องเลยเหรอ ชิกะ เดี๋ยวนะอย่าพึ่งนะ ฟ็อกซี่ โอ้ย ลายมือ ตัวอะไรเคยอยู่ห้องนี้ ลายมือใคร ชัดแจ๋ว ชัดเจน ฟ็อกซี่เหรอ มาริโอเนตไม่น่าใช่ ฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่ เฟดดี้ไหม ก็เฟดดี้ว่ะ มา เฟดดี้ นั่นไงว่าแล้ว โอเค เรียกเฟดดี้มา เรียกมาซ่อมก่อน โอเค ทำไมกล้องตัวนี้มันสั่นแรงจัง มันก็ไม่มีตัวอะไรอยู่นะ โอเค เดี๋ยวไปซ่อมเฟดดี้ก่อน เฟดดี้ไม่เป็นครับ ตัดเฟดดี้ออกตัวหนึ่ง จะ30 นาทีแล้วอัดมาเนี่ย ชิกะไหม บอลลูนบอยไม่ใช่ ตัวอะไร ชิกะไหม ฟ็อกซี่ไหมฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่ไหม บอนนี่หาไม่เจอ บอนนี่หายไปไหน บอนนี่หายออกจากกล้องอ่ะ บอนนี่บอนนี่บอนนี่ บอนนี่ใช่เลย บอนนี่เลย นี่ไงว่าแล้ว ถ้าตัวไหนหายออกจากกล้องเหรอแล้วก็ตัวไหนที่ไม่อยู่กล้องแล้วตัวไหนที่กล้องต่ำ ตัวสุดท้ายละมา โอเค บอนนี่กลับมาแล้ว โอเค ตอนนี้ผียังไม่มาใช่ไหม โอเคผีเข้าแล้วผีเข้าหุ่นแล้ว มา ห้องไหน ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะชิก้า ไฟเฟดดี้ อันนี้บอนนี่ ชิก้าอยู่ไหนอ่ะฟ็อกซี่ด้วย อันนี้เฟดดี้ฟ็อกซี่ ถ้าจะมาริโอเน็ตนี่ ชิก้าหายออกจากกล้องเพราะฉะนั้น ชิก้าเป็น โอเค ไม่น่าเกี่ยว ไม่น่าเกี่ยว มาริโอเน็ตเหรอ โอ้ย นั่นไงว่าแล้วมาริโอเน็ตเป็น กดไม่ได้ โอเค โอเค เกือบผ่านละ คืนสองผ่านแค่คืนแรก โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ โอเค ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวจะหยุดพัก ขออนุญาตนะครับ2 อาทิตย์นี้ เดี๋ยวจะลงคลิป นะครับ อีก เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าจะลงคลิปตอนไหนนะครับ คือผมจะพักยาวๆนะสำหรับอาทิตย์นี้ ก็จะลงคลิปวันอังคารนะครับ วันอังคารของสัปดาห์หน้านะครับ ก็เจอกันนะครับ ก็ไมค์ก็ยังชอบเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าไมค์กากเกิน ไมค์แก่มาก โอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมไลค์อย่าลืม sub ช่องผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ